สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Daily Dose รายการที่จะช่วยให้คุณใช้ภาษาอังกฤษในงานสาธารณสุขได้อย่างมั่นใจค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกการอธิบายขั้นตอนการลงทะเบียนผู้ป่วยนอกให้ผู้ป่วยเข้าใจนะคะ เริ่มที่บทสนทนาก่อนเลยค่ะ Are you here to see the doctor today?
Yes, I'm not feeling well.
I see. Could you please fill out this registration form?
Sure. Do you need my passport?
Yes, please. May I have your passport or ID card?
Here you are.
Thank you. Have you been to this hospital before?
No, it's my first time.
All right. Please write your name, date of birth, and contact number on the form.
Okay.
After filling out the form, please wait over there in the sitting area.
How long will it take?
About 10 to 15 minutes. We will call your name when your turn.
Great, thank you.
You're welcome. Please have a seat and make yourself comfortable. ทีนี้เราจะมาแปลนะคะบทสนทนานะคะ Good morning. Are you here to see the doctor today? สวัสดีค่ะ วันนี้คุณมาพบหมอใช่ไหมคะ คนไข้ตอบว่า Yes, I'm not feeling well. ใช่ ใช่ค่ะ ฉันรู้สึกไม่สบาย I see. Could you please fill out this registration form? อ๋อ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นรบกวนกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนให้ด้วยนะคะ Sure. Do you need my passport? โอเค ได้ครับต้องใช้พาสปอร์ตด้วยไหม Yes, please. May I have your passport or ID card? ก็ใช่ค่ะ ขอพาสปอร์ตนะคะ หรือว่าบัตรประจำตัวค่ะ Here you are นะคะ ใช้คำว่า here you are คือการส่งให้นะคะ Thank you. Have you been to this hospital before? ก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วคุณเคยมาโรงพยาบาลนี้ไหมคะ No, it's my first time. โอเค ไม่นะ นี่เป็นครั้งแรก Alright, please write your name, date of birth and contact number on the form. โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เขียนชื่อนะคะ วันเดือนปีเกิด แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคุณลงในแบบฟอร์มนี้นะคะ โอเค โอเค อันนี้ก็รู้ละ After filling out the form, please wait over there in the sitting area. หลังจากที่กรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้วนะคะ กรุณานั่งรอที่เก้าอี้ตรงนั้นนะคะ After filling out the form, please wait over there in the sitting area.
คนไข้ก็จะถามนะคะว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่เนี่ยนะคำถามเนี่ยแบบบ่อยมาก How long will it take? อ้าวเราก็จะตอบว่า about 10 to 15 minutes. We will call your name when it's your turn. ก็เราก็ใส่ไปเลยนะคะว่าถ้าจะบอกว่า 10 หรือ 15 นาทีก็ about 10 to 15 minutes นะคะ หรือว่ายังไงก็ 10 to 20 minutes ถ้าเป็น 20 นาที We will call your name when it's your turn นะคะ เราจะเรียกชื่อคุณเมื่อถึงคิวของคุณนะคะคนไข้ตอบว่า Great, thank you. โอเค ขอบคุณค่ะ You're welcome ทุกครั้งนะคะ เวลาคนไข้บอกขอบคุณต้อง You're welcome. Please have a seat and make yourself comfortable นะคะ กรุณาไปนั่งพักตามสบายเลยนะคะ Please have a seat and make yourself comfortable.
โปรดฟังและพูดตามค่ะ
ประโยคที่เราจะฝึกพูดนะคะก็จะมี Are you here to see the doctor today? วันนี้คุณมาพบหมอใช่ไหมคะ Could you please fill out this registration form? รบกวนกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนนี้ให้ด้วยนะคะ May I have your passport or ID card? ขอพาสปอร์ตนะคะ หรือบัตรประชาชนนะคะ Please write your name, date of birth and contact number. กรุณาเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ค่ะ We will call your name when it's your turn. เราจะเรียกชื่อนะคะเมื่อถึงคิวของคุณ ก็ตอนนี้นะคะก็คือว่าเราจะใช้ในตอนที่ฝึก OPD นะคะ ตอนที่คนไข้มาที่ OPD เพราะฉะนั้นก็พูดกับคนไข้ช้าๆ แล้วก็พูดชัดๆ ให้คนไข้เข้าใจค่ะ ยิ้มด้วยนะคะ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ